พี่น้อย เอาแล้วครับ
ออกอย่างเดียวเลย
อย่าไปคุมสปูนนะพี่น้อย <laughs> เจ้าจำได้ไหม <laughs> ปล่อยมันลาไปปล่อยมันออกไป เออ ค่อยๆเล่น
ตกปลาใจเย็นมากไปหน่อย มากดไปนั่งดูอยู่เลย ปลาช่อนมั้ง
ช้อน
ปลาช่อน
ช้อนช้อน
ขึ้นขึ้น